ฟอร์ด สวัสดีลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับวีราคาที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดแนวฟอร์ดแรงแบบวิชัยค่ะแน่นอนค่ะ วันนี้นะเรามาทำในส่วนของตัวรถนะคะ ที่เรียกว่าเป็นไวรัลเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวรถรางสไลด์นะคะ ตัวเบาะไฟฟ้าค่ะสำหรับตัว Ford Ranger Raptor ตัวดีเซลนะคะ ตัว 2.0 เครื่องยนต์แรงม้านะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซล เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบให้แรงม้าสูงสุดที่ 210 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ ราคาตั้งจำหน่ายตัวนี้จะอยู่ที่ 1,799,000 บาท ตัวนี้เป็นสีเทานะคะ Congo Grey ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเฮียเก๋เนี่ยเดินทางไกลมาจากพัทยาเลยนะคะ เพื่ออะไรเพื่อมาติดตั้งของเล่นรุ่นนี้นะ มันไม่ใช่ของเล่นนะคะ มันไม่ใช่เป็น toy car ที่ติดเพื่อเป็นแฟชั่น แต่มันเป็นการติดเพื่อให้เราใช้งานได้จริง จะใช้งานกันแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไว้พาชมกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาดูนะด้านหลังนิดนึงนะคะ ตัว อันนี้นะ ขออนุญาตปิดประตูนิดนึงนะคะ อุ๊ยเดี๋ยววิไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่านี้ <laughs> น้ำเต็มเลย กดอัดแล้วใช่ไหม อันนี้นะคะคือเบาะเดิมๆของ Ford Ranger Raptor ที่ติดมาจากโรงงานนะ สังเกตว่าตอนนี้นะคะ ตัวปุ้ยจะยกสูงขึ้น เพราะว่าเรามีรางเลื่อนไฟฟ้าที่ใส่นะคะ ด้านล่างนะ ตัวนี้จากรางเดิมนะคะ มันจะมีความสูงขึ้นมาด้านหน้าเนี่ยเบาะด้านหลังเนี่ยจะสูงขึ้นกว่าเดิมประมาณ 1-2 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของการติดตั้งตัวนี้ใช้เบาะเดิมนะคะ แต่แค่เปลี่ยนในส่วนของตัวรางสไลด์ที่เป็นไฟฟ้า ใช้เบาะเดิมทั้งหมด ใช้น็อตเดิม ใช้สายไฟเดิมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีการติดตั้งใน2ตัวสวิตช์เดี๋ยวดูการปรับนะคะ นี่คือเบาะเดิมๆของเรานี่เอนข้างด้านหลังมาสุดแล้วนะ เอาแบบที่เฮียขับจริงๆเลยนะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยกด สไลด์ อันนี้คือสไลด์เข้านะคะพอสไลด์เข้าไปเนี่ย เห็นไหมด้านหลังอะค่ะ มันจะเอนนะ นี่คือการเอนเนี่ย เห็นไหมคะคือแบบสบายมาก สบายมาก เพราะว่าหนึ่งคือเราเนี่ยสามารถที่จะเอนหลังได้ประมาณ 45 องศาเลยนะคะ ลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกลสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วย และที่สำคัญมันมีความจำเป็นอย่างมากเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วการเลื่อนมาตรงกลางเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นปกติเนี่ยสามารถที่จะเหลือประมาณแบบกำปั้นมือคือขยับมาได้มากกว่านี้แต่ว่ามันจริงๆแล้วมันไม่ควรนะคะ อันนี้คือพี่ภูบอกไว้ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยยังสามารถยกขึ้นได้นะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังนะคะก็สามารถปรับลงมาพับได้เหมือนเดิมนะคะ โดยการถ้าสมมติว่าคุณจะยกเบาะด้านล่างอ่ะมันจะต้องดันเข้าไปให้สุดก่อนนั่นหมายความว่าคุณสามารถปรับตั้งระยะได้ไม่จำเป็นต้องเอนเยอะขนาดปุ้ยก็ได้นะคะ กด 1 2 3นะคะอย่างนี้นะคะเนี่ยปรับตั้งได้นะคะ ก็คือจะเอาเอนแค่ไหนเนี่ยอย่างนี้ให้เหลือ leg room ให้เหลือพื้นที่ในการติด ในการวางเท้านะคะ เพิ่มขึ้นเอาเอนนิดเดียวก็ได้ หรือว่าอยากจะได้เอนเยอะๆก็ได้นะคะ ที่เหมาะสำหรับการเดินทางสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมากๆเลย แล้วก็จะบอกว่าราคาดีนะคะ ถูกมากๆ ที่สำคัญมีโปรโมชั่นด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อ Ford Ranger นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ranger ตั้งแต่รุ่นไหนก็ได้นะ Ranger XLS นะคะ ตัว Ranger ตัว Sport หรือว่าตัว Wildtrak นะคะ แล้วก็เป็นรุ่น Stormtrak หรือว่าจะเป็น Ranger Raptor ทั้งตัว 3.0 Twin Turbo และตัว 2.0 Diesel นะก็จะแถมชุดนี้ให้ไปฟรีๆกันเลยนะคะ เห็นไหมว่าของที่เราให้เนี่ย เราเน้นการใช้งานได้แบบแท้จริงเลยอะเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะ นี่นะคะตืดนี่ นี่นะคะ นี่คือปรับตั้งตรงแล้วเนาะนะคะ และนี่ก็คือปรับสวิตช์อย่างนี้นะคะ เห็นไหมว่างานเนี่ยเนียนมากๆเลยนะ คือแทบจะไม่รู้เลยนะว่ามีการติดตั้งขึ้นมาเพียงแต่แค่ว่าด้านหลังเนี่ยมันสูงขึ้น แต่คุณนวลเคียบอกว่าไม่ได้มีใครนั่งหรอก มีแค่น้องหมานั่งอยู่คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่านี่คือสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยากจะนำเสนอให้กับทุกๆคนนะคะ ได้ใช้รถกันแบบสบายๆแบบนี้ค่ะ นี่เป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Ford โปรแรง by ปุ้ยช่ายนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ โทรมาได้เลย 0897422424 รับเฉพาะภายในเดือนตุลาคมนี้ไม่เกิน 5 ท่านนะคะ จะได้รับฟรีไปเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ เป็นรางสไลด์ไฟฟ้าสำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลัง แต่ถ้าใครที่มีรถแล้วนะ ตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นไปนะคะสำหรับรถยนต์แบรนด์ Ford นะคะ ที่เป็น 4 ประตูทุกท่านรับติดตั้งให้ค่ะ นอกสถานที่ก็มีนะติดตั้งได้นะคะ แต่ว่าในราคาเนี่ยเดี๋ยวเราต้องคุยกันในทาง ID Line หรือทางเบอร์ติดต่อก็ได้เลยนะคะ ซึ่งสามารถปรับเอนได้เลยนะคะ แต่ว่าในรุ่นอื่นยังไม่สามารถติดตั้งได้นะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเราขึ้น part มาโดยเฉพาะเป็นของ Ford ตัวเดียวเลยนะคะ ซึ่งสามารถใช้ จริงๆแล้วตัว part ตัวนี้นะคะ มันเป็น part ที่นำเข้ามา ซึ่งใน Ford ออสเตรเลียเนี่ยเขาใช้กันนะคะ คือเบาะหลังเนี่ยเขาสามารถที่จะปรับได้ แต่ว่าในบ้านไทยเราเนี่ยไม่ได้มีการนำมาใช้ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของคุณลูกค้ากันนิดนึงนะคะ ว่าการบริการของเราเป็นอย่างไรกันบ้างนะ พี่เขาถูกใจแค่ไหนอะ
ก็ตอนนั้นไอ้ RX07 อ่ะ มันเสือกมาช้า
อธิบายให้ รีวิวให้นิดนึง
มันมาแบบ
<laughs> รีวิวนิดนึง เป็นไงคะวันนี้นะคะพี่เก๋นะคะ แล้วก็พี่เขาก็เดินทางมาจาก พัทยาเนาะใช่ค่ะ
พัทยาครับ
แล้วก็มาเจอปุ้ยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้มาติดตั้งตัวเบาะรางสไลด์ไฟฟ้า อันนี้พี่ได้ลองหรือยังคะหรือทดลองดู
อ๋อลองดูเรียบร้อยครับผม
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีครับเขานั่งหลังก็น่าจะสบายขึ้น ดีกว่าเดิมหลังตรง
ใช่ไหมคะ
รับแรงกระแทกเต็ม
ค่ะ แล้วก็เรื่องของการติดตั้งคือเนียนมากใช่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับขั้นตอนการติดตั้งก็ที่มาใส่ใจดูเพราะว่ากลัวเรื่องการตัดต่อสายแต่อันนี้เขาใช้ coupling โดยการเสียบอย่างเดียว ก็ทำให้ปัญหาเรื่องระบบไฟในตัวรถเนี่ยหายห่วงเพราะว่าฟอร์ดก็ขึ้นชื่ออยู่ว่าระบบไฟมักจะมีปัญหา
เพราะระบบไฟของเขาค่อนข้างเยอะเนาะอันนี้เข้าใจเรื่องความเป็นห่วงนะเฮียมานั่งรอตั้งแต่การติดตั้งตั้งแต่แรกเลยนะคะดูยันจบงานเลยนะคะบอกแล้วว่าเชื่อใจได้จริงๆนะคะแล้วพูดถึงเรื่องของการบริการหน่อย
แต่ตรงนี้นะใช่ครับ การบริการของพนักงานหรือของทีมติดตั้ง
ไม่ <laughs> ของคุณปุ้ยช่าย
ของพนักงานก็
ของคุณปุ้ยช่าย
ถือว่าประทับใจครับเพราะว่าไม่เคยเห็นเซลล์คนไหน ดูแลลูกค้าดีแบบนี้แล้วก็ใส่ใจลูกค้าไม่รู้ด้วยผลประโยชน์ในอนาคตหรือเปล่านะครับแต่ก็ถือว่า ซื้อใจลูกค้าได้ครับก็ดูแล เหมือนพี่เหมือนน้องให้แต่สิ่งของที่มีคุณภาพ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมิวมากเลยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายถ้าสนใจยังไงติดต่อไปที่ประจำเบอร์นี้ได้เลยนะค่ะบ๊ายบายค่ะ